นี่นะครับตัวผู้เนี่ยเขาจะมีแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนครับคล้ายๆกับเท้าของน้องเขาประมาณนี้ครับทุกคนครับ นี่ส่วนตัวเมียเนี่ยจะไม่มีนะครับ ทุกคนนะครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ วันนี้นะครับผมเนี่ยก็จะพาทุกคนมาดู ตลาดจำหน่ายปลานะครับที่ตลาดล้านเมืองนะครับ ทุกคนครับในนี้เนี่ยก็จะมีปลาสวยงามเยอะแยะมากมายเลยครับรวมถึงมีพืชน้ำด้วยนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูปลาที่ผมเนี่ยอยากเลี้ยงกันเลยดีกว่านะครับ ทุกคนครับ มีกุ้งด้วยครับทุกคนครับ ตรงนี้เป็นกุ้งเครย์ฟิชครับทุกคนครับ โอ้ผมตัดสินใจแล้วครับลองเลี้ยงกุ้งบ้างดีกว่าครับทุกทีเนี่ยเลี้ยงแต่นกครับคราวนี้มาเลี้ยงกุ้งนะครับทุกคนครับโอเค ตอนนี้เนี่ยครับก็ได้มาแล้วนะครับ ทุกคนครับ นี่ส่วนในน้ำเนี่ยก็จะใส่ยาฆ่าเชื้อด้วยนะครับ ทุกคนครับเผื่อว่าจะมีเชื้ออยู่ในน้ำนะครับ ทุกคนครับก็ เดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันที่บ้านนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยก็ได้กลับมาบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนนะครับ ผมเนี่ยก็ได้เตรียมอุปกรณ์ในการจัดตู้กุ้งนะครับ ทุกคนครับจะเรียกเป็นตู้ได้ไหมครับไม่ดีครับทุกคนครับเรียกว่าจัดบ่อกุ้งดีกว่านะครับ ทุกคนครับ พอดีตอนที่ไปซื้อกุ้งเนี่ย งบหมดนะครับ ทุกคนครับเลยได้ ต้องได้เลี้ยงในกระมังไปก่อนนะครับทุกคนครับเดี๋ยวถ้ามีเงินอีกนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปซื้อตู้ให้น้องเขาอยู่นะครับทุกคนครับ นี่นะครับ ผมเนี่ยได้มาอยู่2ตัวนี้เลยนะครับทุกคนครับตัวหนึ่งเนี่ยเป็นสีขาว ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นสีแดงเข้มเลยครับทุกคนครับ ตัวนี้นะครับคือตัวผู้นั่นเองครับทุกคนครับ วิธีสังเกตเนี่ยก็คือ ชึบให้เราเนี่ยจับน้องเขามาหงายท้องแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนครับ แล้วเราเนี่ยก็จะเห็น เป็นเหมือนคล้ายๆกับเท้าของน้องเขาอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนครับ นี่นะครับตัวผู้เนี่ยเขาจะมีแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนครับคล้ายๆกับเท้าของน้องเขาประมาณนี้ครับทุกคนครับ นี่ส่วนตัวเมียเนี่ยจะไม่มีนะครับ ทุกคนนะครับ ส่วนน้องตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ ทุกคนนะครับ จะไม่มีตรงที่เป็นเหมือนขานะครับ แต่ว่าจะเป็นรูไปนะครับ ทุกคนครับ นี่รู1 2แล้วก็3วาย น้องตัวเมียเนี่ยเขาดุกว่าตัวผู้มากเลยครับทุกคนครับเขาจะหนีบผมละโอเคงั้นไม่ยุ่งกับน้องครับ และน้องตัวเมียเนี่ยก็ชอบในการวิ่งมากๆเลยนะครับ ทุกคนครับดูสิครับโอ้โห หนูจะไปวิ่งแข่งมาราธอนที่ไหนหรอ แล้วจากการที่ผมเนี่ยได้ไปหาข้อมูลมานะครับ กุ้งเครย์ฟิชเนี่ยเขาชอบอยู่ในที่แคบๆเป็นโพรงแบบนี้นะครับ ทุกคนนะเหมือนถ้ำใต้น้ำครับทุกคนครับ แล้วก็ชอบอยู่ใต้ขอนไม้ด้วยครับ ผมก็เลยเตรียมขอนไม้แล้วก็ กระบอกข้าวนกนะครับ ทุกคนครับ อันนี้เป็นกระบอกข้าวนกเก่าแล้วนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วทุกคนครับ กระปุกยาซึ่งตอนนี้ครับผมก็ไม่รู้ว่ายาอะไรนะทุกคนครับ แต่ก็จะเอาให้กุ้งเครย์ฟิชเนี่ยอยู่ไปก่อนนะครับทุกคนครับ ส่วนนี้นะครับก็คือเตาไฟเก่านะครับ ทุกคนครับเขาเนี่ยก็จะเอาเทียนมาไว้อย่างนี้เลยนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับ กระทะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันหอมระเหยครับ พอจุดเนี่ยก็จะหอมเลยนะครับทุกคนครับแม่ผมบอกอย่างนี้นะครับเพราะผมเนี่ยก็ไม่ได้ทันใช้นะครับทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากจะลองให้แม่เนี่ยทำให้ดูหน่อยนะครับทุกคนนะครับ ส่วนก้อนหินนี่นะครับผมเนี่ยก็จะเอามาใส่ในกระบอกข้าวนกแล้วก็กระบอกยานี่นะครับทุกคนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้กระบอกอันเนี้ยลอยขึ้นไปครับกุ้งเนี่ยจะได้เข้าไปอยู่นะครับทุกคนครับ และตรงนี้นะครับก็จะเป็นพืชน้ำนะครับทุกคนครับ นี่เลย นี่คือสาหร่ายหางกระรอกนะครับทุกคนครับโอ้ ดูเหมือนว่าสาหร่ายหางกระรอกเนี่ย จะเริ่มแห้งแล้วผมขอชิมน้ำแป๊บหนึ่งครับทุกคนครับ แล้วก็มีแหนแดงด้วยนะครับทุกคนครับเอาไว้ลอยบนผิวน้ำเลยครับทุกคนครับ และสุดท้ายนะครับ นี่คือเรือไททานิกครับทุกคนครับ เอ้ยไม่ใช่แล้วครับทุกคนครับ นี่คือก้อนหินนะเป็นก้อนหินขนาดใหญ่เลยนะครับทุกคนครับ ผมเนี่ยก็เอามาใช้คู่กับอันนี้เลยนะครับทุกคนครับ มันจะได้ดูเหมือนกับ ที่ปลอดภัยสุดยอดเลยครับทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการล้างกะละมังนะครับ แล้วก็เอาน้ำเก่าเททิ้ง แล้วก็ใส่น้ำใหม่อยู่นะครับ ทุกคนครับ นี่เดี๋ยวก็จะใส่น้ำให้เยอะกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ครับผมเนี่ยก็ได้ใส่น้ำไปครึ่งกระมังแล้วนะครับทุกคนนะครับ แล้วผมเนี่ยก็จะใส่บ้านของน้องเขานะครับ ที่เป็นกระบอกพลาสติกนะครับทุกคนครับ ก่อนที่จะใส่เนี่ยก็เอาก้อนหินใส่ด้วยนะครับทุกคนครับ ผมว่าเอาน้องกุ้งเครย์ฟิชเนี่ยใส่ไปก่อนดีกว่านะครับทุกคนครับ ดูน้องเนี่ยคืออยู่ไม่นิ่งอยู่ไม่สุขเลยครับทุกคนครับอ่ะ ลงไปลงไปลงไป น้องๆเนี่ยเริ่มวิ่งกันแล้วครับทุกคนครับ แล้วผมเนี่ยก็จะใส่ เดี๋ยวให้ปิดท้ายดีกว่าครับทุกคนครับ อ่ะใส่สาหร่ายหางกระรอกลงไปก่อนนะครับทุกคนครับ น้องกุ้งได้ยินว่าชอบกินไม่ใช่เหรอ ต่อไปนะครับก็จะเป็นบ้านของน้องเขาที่ทำมาจากเซรามิกนะครับ ก็คือเตาไฟแบบนี้เลยนะครับทุกคนใส่ แล้วก็บ้านที่มีสาหร่ายให้กินด้วย ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะมาใส่แหนแดงลงไปนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับทุกคนครับ แล้วก็ตามด้วยเรือไททานิกนะครับทุกคนครับ ต่อไปนะครับก็เป็นท่อนไม้ครับทุกคนครับใส่ลงไปเลย ผมว่านะครับมันดูรกๆไปหน่อยครับทุกคนครับผมว่าไม่หน่อยแล้วครับทุกคนครับรกมากเลยดีกว่าทุกคนครับผมว่ามันจะรกเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาออก หนึ่งอันนะครับทุกคนครับนี่เอาถ้วยเซรามิกออกหนึ่งอันเลยครับทุกคนครับ บ้านกุ้งของผมเนี่ยก็จะรกๆแบบนี้เลยนะครับทุกคนครับถึงแม้ว่าคนเราเห็นเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าน้องกุ้งเนี่ยเห็นแล้วคือโอ้โห ที่หลบภัยชั้นยอดแน่นอนครับทุกคนนะครับ หรือเปล่าไม่รู้นะครับส่วนใครนะครับที่อยากจะรู้ว่ากุ้งที่ผมซื้อมาเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับ ตอบเลยก็คือ กุ้งตัวหนึ่งเนี่ยราคา60 บาทนะครับทุกคนนะครับ สองตัวเนี้ยผมก็ซื้อมาในราคา120 บาทนะครับทุกคนนะครับ ขอบอกเลยนะครับว่ากว่าจะเก็บเงินค่าขนมได้เนี่ยนานอยู่นะครับทุกคนครับ ส่วนอาหารอันนี้นะครับก็ซื้อมาในราคา45 บาทนะครับทุกคนครับรวมแล้วทั้งหมดเนี้ยราคา165 บาทนะครับทุกคนครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย